เมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาณห้องอาหารดิรฮัมหาดบางเทาจังหวัดภูเก็ตคุณฮุเซนโมมินผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมไวท์ชาแนลคุณมรวัตอามัดหัวหน้าสถานีสาขานราธิวาส คุณฮัมซะอันการีมีฝ่ายการตลาดและคุณอามัดฮัสนีผู้กำกับภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่สองจุดกลับใจพร้อมด้วยนายกมาแอนสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลและอาจารย์อับดุลลาห์อับดุลลาประธานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องประชุมร่วมในการสรุปยืนยันในการจัดอีเวนต์ของ White Channel ซึ่งจะเป็นงานใหญ่แห่งปีของสถานีในฝั่งอันดามันเพื่อให้พี่น้องได้เต็มอิ่มกับสาระวิชาการความบันเทิงที่ฮาลาลและกิจกรรมอื่นๆซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ต และนอกจากนี้จะมีการฉายภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่สองของทางสถานี White Channel ก็คือเรื่องจุดกลับใจทั้งสองวันอีกด้วยซึ่งทางนายกมาแอนสำราญได้ยืนยันว่างานนี้จะต้องจัดออกมาให้ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะการฉายภาพยนตร์นั้นจะใช้จอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่และระบบเสียงที่ได้มาตรฐาน
คือทำบุญในในเรื่องของของคนได้มาฟังบรรยาย
และนอกจากนี้ทาง White Channel ก็ได้มีโอกาสเปิดตัวและแนะนำภาพยนตร์จุดกลับใจแก่พี่น้องชาวภูเก็ตในงาน Eid Festival ที่จัดขึ้นณลานหลังโลตัสเชิงทะเลอีกด้วย ซึ่งคุณอามัดหัสนีผู้กำกับภาพยนตร์ก็ได้มาเปิดเผยถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังที่มาที่ไปและเนื้อเรื่องบางส่วนของภาพยนตร์และรวมไปถึงการฉายตัวอย่างภาพยนตร์และเบื้องหน้าเบื้องหลังซึ่งในโอกาสนี้ทางทีมงานก็ได้มอบบัตรเข้าชมภาพยนตร์แก่พี่น้องที่เข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยสำหรับภาพยนตร์จุดกลับใจนั้นจะเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ศูนย์ประชุม ที โอ ที กรุงเทพมหานครและที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ม.หาดใหญ่ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้
อืมอันไม่ไม่บอกแล้วฮะพอแล้วฮะ
อืม อ่าไม่บอกคือถ้าบอกมันไม่สนุกเลยอ่า
อ่า
จนกระทั่งแบบว่าทำไมจะต้องอ่าทำไมบทนี้ต้องเป็นอานัส
ทำไมต้องเป็นคุณอนัส
เพราะว่า เอ่อบทนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะพูดถึงความผูกพันต่ออัลเลาะห์
อ๋อ
อ่าซึ่ง เราจะเอานักแสดงที่ไม่ใช่มุสลิมมาก็คงเข้าไม่ถึง
ไม่อิน
อืมไม่อินก็คิดว่านักแสดงเอานักแสดงหลักของเราจะต้องเป็นมุสลิม
อืม ครับ
ก็เลยต้องต้องเลือกคุณอานัสมาซึ่งพอดีคือคุณอานัสเนี่ย อยากจะมาร่วมงานกับทางไวท์ชาแนลตั้งแต่มีแล้วแต่ว่าเขาไม่โอกาสคิวไม่ว่าง
ไวท์ชาแนลตั้งนานแล้ว คิวไม่ว่าง
และสำหรับท่านใดสนใจที่จะรับชมภาพยนตร์จุดกลับใจที่จังหวัดภูเก็ตในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ก็สามารถติดตามสอบถามข้อมูลและจองบัตรเข้าชมภาพยนตร์ได้ที่เพจจุดกลับใจได้ในเร็วๆนี้ ดาริส เซนทนู สำนักข่าวไว้รายงาน